สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็ฮอดร้อยเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง พอดีผมหัวแต่ออกมาจากห้องน้ำนะครับ ลงรถมาที่แรกที่จะต้องไปคือห้องน้ำนะครับ งานใดบ่มีนี่คือ โอ้ หายนะอย่างร้ายแรงนะครับพี่น้อง อัปเดตนะครับ อันอีนางแหล่ป่วยนะครับ ที่นี่นั่งหัวแต่ลุกได้ <coughs> นะครับ เดี๋ยวถ้าเย็นนี้นั่งเริ่มงานเดี๋ยวสิถ่ายนางให้เบิ่งนะครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศนะครับ กำลังจัดสถานที่ในการตั้งเวที งานเขาหยังเขาล่ะ แต่ว่ามีโรงทานนะครับอยู่วัด อดสาเบิ่งแบบนี้ไปก่อนเด้อ เพราะผมบ่อยากปลุกนางขึ้นมานะครับ เพราะนางป่วยนางสินอนอยู่รถบัส แล้วรถบัสมันเป็นคนละคันกับที่ผมนั่งนะครับ บ่อยากไปก้าวก่าย เพราะมันมีว่าทรัพย์สินคนอื่นพร้อมนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นโรงทานนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้ฝั่งโรงทาน ป๊าด ข้าวจี่ โรงทานข้าวจี่นะครับ อันนี้อิหยังนี่ กาแฟโบราณ บ่ทันอยากกินปานใดวะ แต่ว่าวัดนี้เลิศแรงนะครับ เพราะว่าหยังว่าติเพิ่นบ่ใส่เครื่องเสียงนะครับ ถ้าใส่เครื่องเสียงนี่คือคลิปถ่ายไม่ได้นะครับ ติดลิขสิทธิ์ เพราะว่าเมื่อวานก็ติดลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เปิดของค่าย อาร์ เอส ชอบนะครับ บรรยากาศสงบจั่งซี้เลิฟเลย เอ๊ะ แต่ว่าร้านค้าบ่หลายปานใดเนาะ หรือว่าเขาจะมาตอนแลง บุญผะเหวดติหรือจั่งใด หรือเพิ่นไปเชิญผะเหวดเข้าเมืองเบิด เพราะเวลาตอนนี้บ่ายสาม เอ๊ย บ่แม่นบ่ายสาม บ่ายโมงครึ่งนะครับพี่น้อง ป๊าด กางเกงว่ะ เฮ้ย ทำไมถูกจังอะ ตัวละห้าสิบห้า ตัวละร้อย โอ๊ย คัน ของเล่นก็กำลังสิตั้ง นี่ล่ะร้านของเล่นจั่งซี้ล่ะ มักเปิดเพลงแดนซ์เพลงลิขสิทธิ์ ก็เข้าใจนะอยู่นะครับว่าเป็น อ่า สายงานเพิ่น เป็นหน้าที่งานเพิ่น แต่ก็ไม่ค่อยปลื้มตรงที่เปิดเพลงลิขสิทธิ์นะครับ แล้วเราเฮ็ด YouTube แม่นบ่พี่น้อง ปลาโปร่ง เดี๋ยวพาออกไปเบิ่งนะครับ ข้างนอกมันเป็นแบบใด เพราะข้างในมันบ่มีอิหยังนะครับ อัปเดตพื้นที่ วัดป่าบ่หรืออิหยังเดี๋ยว วัดหนองสิมนะครับ คืนนี้ไผสิมา มาได้เลยนะครับพี่น้อง วัดหนองสิม สงบดีอะ ชอบ มื้อนี้ล่ะสินั่งอัดเพลง โอ้ ง่วง หึ ว่าบัดใดแท้ของขายมากองอยู่นี่ มีอะไรให้ข้าพเจ้าเจี๊ยะบ้าง ก่อนนอนอยู่เทิงรถบัส โอ้ แสบท้องคือหยังนี่พี่น้อง เป็นหยังบัดติ มันหิวนะครับ มันแสบ มัน แต่ว่าก็กินไปหว่างตีสามตีสี่เดะ แต่ว่าช่วงแปดเก้าโมงก็หิวอีกนะครับ ที่ไม่กินเพราะกลัวอ้วน แต่คิดไปคิดมาระหว่างอ้วนกับโรคกระเพาะขออ้วนดีกว่า โอ้ อยู่สิ อยู่พี้เบิดนะครับของกิน นะครับ ยังบ่ทันได้ตั้งร้านเลย ข้างหน้าอะไรอะ มีอันใดก็กินอันนั้นล่ะเนาะพี่น้อง อะไรอะ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ทางนี้สิเป็นก๋วยเตี๋ยว ก็สิมีประมาณนี้นะครับ เวทีกำลังตั้งบ่ายโมง น่าจะเสร็จประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ เวที กำลังจัดระเบียบรถ ที่ระลึกงานทอดกฐิน อิหยังอะ อ๋อ กำแพงวัดนึกว่าป้ายงาน ตกใจเบิดนึกว่าทอดกฐินยามนี้ กลับเข้าวัดเหมือนเดิม ออกมาแล้วรู้แล้วมีหยังบัดนี้ ต้องทำหน้าที่เป็นนักสำรวจเด้อพี่น้อง ปัญหาหลักเลย รถเข้าออกนะครับ ถนนแบบนี้ ถนนแบบนี้คือ ทางเข้าออกยากนะครับ ถ้าคนเบิ่งป้ายเขาสิไปทางพู้นเดะ ถ้าคนบ่เบิ่งมันสิมาทางพี้ มันสิสวนกันนะครับ สวนกันออก แล้วก็ร้านค้านะครับ ตั้งหันหน้าเข้าถนน รถเข้ามามันก็สิเบียดกับคนซื้ออีกนะครับ ก็เรียบร้อยเลย ความยุ่งยากจั่งเกิดขึ้น ยังว่าล่ะเนาะพี่น้องตามพื้นที่ เอ้อ ที่จอดรถผู้มาร่วมงาน รถบัสสี่คันจอดเรียงกันใส่หลายอยู่พี่ สงบชอบ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งหม้องนั่งร้องเพลงแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย